บ่าวว่าไม่ต้องประหยัดหรอกจัดเต็มเลย
เอาเลย ตรงนี้เลยพี่
FC
ก่อนเข้าเมือง
บ่าวจะได้
จัดให้
ถ่ายด้วยนะครับ
มา
เอามุมไหนดี
เอาผมมาดูกล้องให้
ตอนแรก เราก็จากประหยัดนั่นแหละแต่ว่า
มุมนี้บอก
ใช่
ผู้ใหญ่ท่านบอกว่าทำแล้วให้มันสวยเลย
โอเค
เราก็จะอยู่ในนั้นด้วยอะไรด้วยท่านก็เลยว่าเอา
อ๋อไฟอยู่นี่
ครับผม
มุมไหนมันสว่างแล้วนี่
เดี๋ยวอยู่กัน
นี่บ่นี่บ่
มุมไหนดี
ก็ให้ได้ผมมันดี
มุมนี้บอก
นี่บ่ เราก็มาดูดาบพี่บ่าวไทโซ่
นี่บอก เดี๋ยวติดไมค์สักหน่อยนะ
ครับผม ทางไหนดีเอ่ย
ก็มาแจ้งข่าวดีนะครับผมช่วงเช้านะครับก็เอา
เดี๋ยวดูมุมที่
ไอเราก็มุมนี่ไหม
ขึ้นมากับตันกับ
สีใสๆหน่อยเนาะ
เอกกี้ซียูก็จะเข้าเมือง
มุมไหน
ไอ
ไปซื้อพวกไม้ฝาเชรา
เห็นแต่ไอ้มืดมืดว่ะ
ซึ่งบอกว่าในตัวเมืองจะประหยัดกว่าตัว
มืดเนาะ แสงมันมาด้านนี้
แสงเนาะมาด้านนี้ไหม
งั้นเราต้องหันมาฝั่งนี้พี่
เดี๋ยว
ถนนไหมเอ่ย
ใช่
ตรงฝั่งพี่บ่าว
ผมหามุมได้ผมว่าที่นอนเลย
ฝั่งพี่บ่าวป่ะ
สงสัยจบคลิปพอดี
โอเค
เอาเข้าไป
ได้ไหมมืดไหมพี่บ่าว
ยืนดู
โอ้ยผมมืดเลยผมอ่ะไม่ใส่ดอก
หน้ามืดเนาะ พี่บ่าวหน้ามืดเนาะตรงนี้ไหม
มืดมืดนิดหน่อย
เอาหมุนนี่หมุนนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่
โอ้โห
สดๆเลยทุกท่าน
แสงมันมืดนะครับ FC ขออภัยเป็นอย่างสูง
เอาไอไปยืนดูดิ
โอ้โหของพี่เด่นไป
สว่างเปล่า
อันนี้มันจะได้จ้าเกิน
น่าจะ
น้ำมัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อหน้าโดนแสง
ฮะ
เสบ
ไง
น้ำมัน
ตาเลย
หน้า
มากเลย
ดิทีนี้
มันเหรอเอาอย่า
ยิบยิบน้ำมันอ่ะ
เข้า
โอ้ย
ไอ้ทับไปหน่อย
โอ้ยพอแล้ว
ไม่รู้จะเอามุมไหนดี
เลือกมุมก็
นี่
ป่าไป
หัน
ตรงนี้
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
หาเลย
นั่งตรงไป
มุมนี้บอก
เก้าอี้นี่จบ
นี่ป่ะ
มุมนี้ก็พอได้นะพี่เอกตรงนี้
เอา
ได้อยู่
ได้อยู่
นี่เหรอ
ครับตรงนี้ได้อยู่
อ่ะไป
ไป
โอเคเอามา
เดี๋ยวกล้องให้
FC หามุมก่อนได้ผมเหนื่อยเดินทางนี่
อ่ะทุกท่าน
มา
เอา
มีข่าวดีเลยเอ่ย
เข้ามากับผมอ่ะสักหน่อย
ผมโอ้ยนี่ก็ได้ผมอ่ะนี่ก็ได้แหละ
ไปไหม สวัสดีครับมาเข้ากับพ่อ
เดี๋ยวผมเข้าไป
ตัน
พ่อค้า
ยืนแก้เหงาให้พี่เอกหน่อยเผื่อยืนคนเดียวเหงาอะนะ
นั่นแหละ อย่างที่เราไม่มีส่วนร่วม
สวัสดีครับสวัสดีครับเอา
สวัสดีครับ
ก็เนื่องจากเนาะนะครับ
ครับผม ครับ
เราคุยกันเรื่อง เมื่อวานว่าจะทำ ตรงข้างบ้านเนี่ยจะใช้เป็นแผ่นเรียบเนาะนะครับว่าจะประหยัดนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านเห็นแล้วบอกว่า
ครับ
นะครับไหนๆนะก็ทำแล้วนะทำให้มันดีให้มันสวยไปเลยนะครับมองมาแต่ไกลจะได้เด่นแล้วก็จะได้เห็นว่าเนี่ยร้านค้าอยู่ตรงนี้เนาะท่านก็เลยบอกว่า งั้นก็ไปซื้อ ไม้ฝาสีสวยๆซะให้มันดูเด่นๆนะครับท่านก็เลยมอบมาให้นะครับ
ครับ
3,000 บาท
โ
โอ
เนาะนะขอบพระคุณครั้
อเคนะครับขอบคุณมากครับผม
บนะ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้เจียวเลยเนาะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็คือนะครับคุณแม่วารุณีนะผมนะ
อ๋อคน
นะครับ
ก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะครับผม
เดิม
ครับผม
ที่นะ ท่านเมตตาพวกเรานะ
จะพอตัวเดิมเนาะ
เมตตาเอกกี้ซียูเนาะ ผม
ไว้ตันไว้นะตัน
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอบพระคุณมากๆครับผมสา
ครับเอา
ธุครับขอบคุณ
สาธุครับคุณแม่
ขอบครับตัน
ครับลูกขอบคุณครับครับ
โอ้ย
ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆ
แก
ครับผม
เลยนะครับ FC เพราะว่า
แจ้งข่าวเสร็จปุ๊บ เราจะเข้าเมืองไป้ซื้อเลยทันที
โอ รู้เห็นรู้เลย
ใช่
นะครับ
มาเซ่ว่ะ
ล้อหมุนทันทีเลย
วันนี้ ครับผม
ครับผม
ไปโอเคเนาะ
อ่ะไป งั้นก็เดินทางเลยครับผม
เดินทางเนาะ ผมว่าเอ้ยจะมาเหมาะไหมที่นี่ผมอ่ะ
ครับผมอ้าว พอแจ้งข่าวปุ๊บไปปั๊บพี่น้องโอ้ยหนาหลอกหาเม็ดมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเดินทางเช้า
ปีนี้กี้เก๋เยอะเนาะ
ฮะ
เหมือนกันน้อยโทรศัพท์ด้วยนะ
เก๋เยอะผมงอกเนาะ
ไม่รู้ว่าช่วงนี้เครียดพี่
ชื่ออะไรอีก
มันเครียดช่วงนั้นแล้วมันผมงอกมันพุ่งมาเลยอ่ะ
มีเกี่ยวแล้วเราแก่แหละ คุณคิดอะไรก็ไม่งอกถ้าไม่ดูเวลางอกถ้าเราไม่แก่
FC
จะให้แก่ให้ได้ใช่ไหม
เอาผม
อุตส่าห์ไม่อยากแก่
ไม่ใช่คุณต้องอ้ามันมีเยอะเลยคนเราน่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ปุ้ยก็จะเดิน
โอเค แก่ก็แก่
เออเห็นไหมคือยกมือโป้
ทางขายของ ผมก็จะเดินทางแป๊บหนึ่ง
โอเค
ผมพูดเอาความไม่เป็นผมผมอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขออนุญาตไปเอารถก่อนครับพี่
ไปเดี๋ยวเรา
ครับผมครับ ครับผม
จะเดินทางกันเนาะนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมลืมอยู่บนนู้น
ครับ
ผมต้องเอาโทรศัพท์ก่อน
ผมก็จะไปกับเนาะกัปตันแล้วก็น้องไอซ์นะฮะที่จะเดินทางไอซ์เอิร์ธไปด้วยปะ
เกือบลืมโทรศัพท์
เอิร์ธด้วยนะฮะนะครับ หนูไปด้วยลูกพ่อไปทำงานนะลูกหนูอยากไปด้วยเหรอ
น้องกัปตันจะไปด้วยเหรอลูก ไปไหมล่ะไปก็ไป
เราอยากไปไหมล่ะ
อยากไปก็ไป
ไปงั้นก็ไปแต่งตัวหล่อๆหน่อยไปล้างเท้าล้างอะไรไปไปเร็วๆ
พาน้องกัปตันไปเที่ยวด้วย
ไปเปลี่ยนชุดหล่อๆหน่อยไป ไปแม่พาลูกไปจัดการหน่อยถ้างั้น
เดี๋ยวรอน้องกัปตันแต่งตัวแป๊บนึง
ไป อยากไปอยากไปอยากไป
น้องอยากไปด้วยนะเมื่อกี้
เอามากระเป๋าขายของนั่นน่ะ
เพราะว่าไหนๆก็ปิดเทอมแล้วเนาะพาเข้าเมืองสักหน่อย
ปิดเทอมแล้วโอเค
นะครับ โอ้หน้ามันแดดมากเลยนะ
ออกนอกบ้านก็มีความสุขทั้งนั้นแหละ
นี่
ใช่
ประมาณนี้นะทุกท่านก็เบื้องต้นก็ขอบคุณเนาะคุณแม่วารุณีนะครับที่ท่านเมตตานะครับท่านบอกว่า
ข่าวดีมากเลยนะตอนนี้คุณแม่วารุณีนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม
นะทำ ไม้ฝาทำอะไรให้มันสวยๆไปเลยเนาะนะท่านบอกว่านะครับร้านเราแล้วก็มันเป็นร้านเป็นบ้านด้วยอะไรด้วยนะครับ ให้มันเด่นมันสวยไปเลยนะครับอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาทำแบบเนี้ยมันจะสวยเนาะนะคุณแม่ก็เป็นห่วงแล้วก็ นะครับแล้วก็ นะแนะนำนะการทำงานพวกเราได้ค่อนข้างดีเลยเนาะนะครับนี่คุณแม่เป็นห่วงเป็นใยก็ขอบคุณมากนะครับคุณแม่เนาะก็ขอให้คุณแม่นะครับมีความสุขความเจริญเนาะเอกกี้ซียูกับนะ ไม่รู้จะตอบแทนคุณแม่ยังไงดีเนาะนะครับแต่ก็ขอขอบคุณมากนะครับนะอ้าวคลิปนี้ก็ขออนุญาตเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนาะก่อนจะเดินทางไป นะครับซื้อของกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันระหว่างทางนะครับหรือว่ามีอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนึงเนาะคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
โอเค
ก็จะไปด้วยนะ FC
มีน้ำมันค่ะ
ไปเลย